แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเกม Tempest Tower of Probation แนว Strategy Card Battle ครับ ที่จบภายใน เจ็ด turn เท่านั้น โห อย่างว้าวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ เข้าเกมมาแล้วก็จะเห็นหน้าจอของตัวละครนะ มุมขวามือครับ ก็จะเป็นอวตารของเราครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ เป็นน้อง น่ารักน่ารักหลายตัวเลย สามารถกดเข้าไปดูเนาะ เพื่อ อัญเชิญคัมภีร์แล้วก็ เปลี่ยนตัวละคร แต่ว่าผมยังไม่มีเนาะ โอเค แล้วก็จะมีระบบต่างๆ ก็คือแจ้งเตือน เช็คอิน ranking แนะนำ แล้วก็อัญเชิญครับ ร้านค้า season pass ทั่วไปเนาะ ไม่ได้มีอะไรอ่าซับซ้อนตรงนี้ครับ quest ก็คือเป็น Daily Quest ครับ แล้วก็ทำ quest ให้ครบแล้วก็จะได้ค่าประสบการณ์เนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองไปดูระบบอัญเชิญให้ดูก่อนเนาะ อัญเชิญเนี่ยก็จะมีอัญเชิญด้วยตัวการ์ดด้วยเพชรเนาะ แล้วก็ด้วยเงินครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมลองอัญเชิญให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงเนาะ นี่คือแอนิเมชันของการอัญเชิญการ์ดครับ แล้วก็จะได้การ์ดเนาะ อธิบายตรงนี้ก็ได้ครับผมว่าการ์ดเนี่ยมันต่างกันยังไง การ์ดเนี่ยจะมี อ่า สีฟ้ากับสีแดงครับ เห็นไหมครับ สีฟ้าก็คือ cost หรือว่าพลังงานในการใช้ลง สีแดงคือตัวโจมตีครับ แล้วก็กดเข้าไปดูเพื่อ ดูความสามารถการ์ดได้เห็นไหมครับ ความสามารถติดตัวคือเพิ่มพลังงานขึ้นหนึ่งหน่วยต่อการ์ดทหารรับจ้างแต่ละใบใน ที่วาง อ่า โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของการอัญเชิญการ์ดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมมา อธิบายระบบของการจัด deck เกมนี้นะ ก็คือแก้ไข deck ครับ deck เนี่ยเราจะมีการ์ดทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวเรานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบสี่ ใบครับผม ซึ่งจะเล่นจบภายใน เจ็ด turn เดี๋ยวผมอธิบายในระบบของต่อสู้อีกทีหนึ่ง การ์ดแต่ละใบครับก็จะมี cost ในการลงแล้วก็โจมตีเนาะ แล้วก็ความสามารถ เพิ่มการ์ดออกคนเงินสองใบครับ ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างดีตรงที่เขามีภาษาไทยนะมันก็เลยเล่นค่อนข้างง่ายครับ แล้วความสามารถของการ์ดเนี่ยต้องพูดเลยว่าไม่ได้ซับซ้อน ถ้าใครเคยเล่นตัว อ่า Marvel Marvel Snap เนี่ยผมคิดว่าเหมือนกันเลย เหมือนกับ Marvel Snap เลยก็จะมีพื้นที่สามพื้นที่เนอะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่ง ระบบการจัด deck ก็คือลากขึ้นลากลงครับ สมมุติถ้าเราจะเอาตัวไหนออกเราก็กดลาก ลบออกจาก deck เห็นไหมครับ แล้วก็กดตัวที่เราจะเข้ามาใส่เนอะสมมุติว่าผมจะเอาตัวนี้ออก ผมก็กดลบออกจาก deck แล้วก็เอาตัว น้องหมาป่ามาแทนเนาะ ก็เพิ่มลงไปในสำหรับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือการจัด deck เท่ากับว่าระบบไม่ได้ยุ่งยากเนาะ ต่อไปก็จะเป็นอ่าเลเวลเนาะ เลเวลเนี่ยก็จะเป็นการ กดเริ่มเกมหรือว่าต่อสู้กับผู้เล่นอื่นครับ ซึ่งจะมีทั้งบอทก็คือ เอ ไอ แล้วก็ผู้เล่นจริงๆนะครับ อยู่อยู่ที่ rank ที่เราเจอเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าเกมก่อน ก็คือกดที่มุมตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ ก็จะมีคู่มือศึกกระชับมิตรจดหมายคัมภีร์ คัมภีร์ก็คือ monster ที่เรามีหรือว่าการ์ดที่เรามีอยู่ครับ นี่ แล้วก็จะ Discord แล้วก็ชุมนุมแล้วก็ตั้งค่าครับ ตั้งค่านี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับ ก็มีดนตรีเอฟเฟกต์แล้วก็กราฟิกต่างๆเนาะ ต่ำสูง ลบรอยหยักของขอบ แล้วก็ลิงก์ได้ทั้ง Google iOS แล้วก็ Facebook ครับผม เพิ่มเติมนิดนึง เกมนี้ก็มีค่อนข้างหลายภาษาครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยเนาะ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หรือภาษาอื่นๆก็ได้ครับ ฝรั่งเศส ดัตช์ อิตาเลียน โห ค่อนข้างเยอะเลยครับ โอเค อันนี้ก็คือระบบพื้นฐานของตัวเกมนะ ไม่ได้มีความซับซ้อนครับ เดี๋ยวเราลองไปดูระบบการเล่นบ้างครับว่าเป็นไงบ้างเนาะ กดที่เริ่มเกมนะครับ หลังจากเริ่มเกมเราก็จะค้นหาคู่ต่อสู้นะ แล้วก็สุ่มเจอ แต่ถ้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นครับ ถ้าชื่อเป็นภาษาอื่นเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็น เอ ไอ สูง แต่ว่าจริงๆก็ไม่เกี่ยวครับ เห็นไหมครับ เริ่มก็จะมี หนึ่งทับเจ็ด ก็คือ เจ็ด turn นะ เราจะสามารถเลือกการ์ดที่แยกออกมาได้ครับ จะมี trick เล็กๆครับผมสำหรับการเริ่มเกมเนี่ยผมแนะนำให้เลือกตัว cost สีฟ้าตัวนี้หนึ่ง เพราะว่ามันจะสามารถลง turn แรกได้เลยเนาะ เราก็ดูเฮ้ยการ์ดสองใบนี้อันไหนความสามารถดีกว่ากันเนาะหรือมีความสามารถพิเศษไหม อ่ะงั้นผมเลือกอันนี้ครับ หลังจากเลือกเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเลือกการ์ดที่ถูกแบนเนาะแล้วก็จะได้ตัวละครที่เราเลือกหนึ่งอันนี้คือเลือกฮีโร่ของการ์ดครับก็คือการ์ดระดับสูงครับ แล้วก็ดูว่าความสามารถถ้าเราไม่เอาเรากด refresh ได้ครับ เห็นไหมครับ สมมติสมมติก็ไม่เอาอีกก็กดก็จะเสียเพชรเนาะสมมุติผมเอาเป็นตัว นี้ด้วยกันแพนโดล่านะแล้วก็เลือกฮีโร่ครับ เห็นไหมครับอันนี้เดี๋ยวอธิบายระบบของต่อสู้ตรงนี้หน้ายิ้มก็คือส่งข้อความต่างๆครับไอคอนแล้วก็ อะไรก็ได้ครับตามที่เราต้องการเนาะ รูปตัวละครเราก็จะดู deck ของเราครับว่า deck ของเรามีสิบสี่ใบแล้วก็ มีการ์ดทิ้งมีการ์ดทำลายเท่าไหร่เนาะ อันนี้จุดสีฟ้าที่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจุดเนี่ยคือพลังงานในการลงก็คือ cost ในการลงครับ ซึ่งตาแรกผมมีแค่ cost หนึ่งเนาะก็เท่ากับลงได้แค่หนึ่งก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมให้เลือกหนึ่งเนาะ อ่าแล้วก็ลงไปครับ สนามเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสนามเห็นไหมครับ อย่างที่บอกมันจะคล้ายๆกับ Marvel Snap ครับผมแต่ว่า Marvel Snap เนี่ยด่านหลังๆเนี่ยหรือว่า turn หลังๆเนี่ยเขาจะเพิ่มความสามารถของสนามไปเนาะ แต่เนี้ยยังไม่มีอ่าแล้วก็กดสิ้นสุด turn เนาะ เวลาเราจะชนะได้เราจะต้องมีพลังมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือสองสนามครับพูดง่ายๆคือชนะสองในสามครับ แล้วก็เจอการ์ดตัวนี้ครับความสามารถในหอคอยนี้ทำลายการ์ดทั้งหมดที่มีค่าไล่เท่ากับหนึ่งก็คือพูดง่ายๆคือถ้าตัวนี้อยู่ในสนามไหน สนามนั้น ตัวที่มี cost หนึ่งแบบตัวนี้จะโดนทำลายครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าที่เขาโดนทำลายเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามีคอร์สแค่หนึ่งครับ แต่ว่าความสามารถของตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ต้องระวังเพราะว่าฝ่ายเดียวกันก็โดนนะครับ โดนทั้งสองฝ่ายเนาะ เพิ่มแบบสุ่มครับ อ่า เราไปเพิ่มอันนี้ก็ได้เนาะ แล้วกดสิ้นสุด ปึ้งเขาสุ่มเพิ่มตัวนี้ อ่า เอาเพิ่มไป เทิร์นที่สี่ครับ พลังงานสี่ลงตัวไหนดีเนาะ ตัวนี้ดีกว่า อ่ะ แล้วก็ end turn ครับ เกมค่อนข้างไวครับ เจ็ด turn จบอย่างรวดเร็ว ทำลายการ์ดใบหนึ่งแบบสุ่ม อ่า ทั้งฝั่งคุณและฝั่งคู่ต่อสู้ พูดง่ายก็คือสุ่มทำลายการ์ดหนึ่งใบ ทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งศัตรูครับ อันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึง อันนี้เราจะกดผ่านหรือว่ากด tab ก็ได้ครับ ถ้าเรากด tab เนี่ยเราจะได้การ์ดจั่วขึ้นมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดู แต่ว่าดาวเราก็จะลดลงนะครับ เราใช้ดาวสองที่มีอยู่เจ็ดเจ็ดเนาะ ถ้าเป็นไปได้หรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่นำ ผมให้แนะนำให้กดผ่านครับ โอเคครับ รับการ์ดสุ่มที่มีค่า อ่ะ ลงไป แล้วกด ก็คือสุ่มการ์ดขึ้นมาครับ บนบนมือนะ สองใบ ตอนนี้ผมชนะ สิบสาม แปด แปด เท่ากับว่าผมแพ้อยู่สองสนาม ชนะหนึ่งสนามนะ เหลืออีกสอง turn เราจะต้องลง monster ที่มีค่าโจมตีสูงในสนามใดสนามหนึ่ง อืม อันนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ยังลงนี้ได้อีก เราลงนี้ไปด้วยก็ได้ แล้วกด สนามกลางเนี่ยผมคงสู้เขาไม่ได้แล้ว เพราะพลังเขาสิบเจ็ดแล้วนะ ผมต้องทิ้งไปเลย หลักการง่ายคือชนะหนึ่งสนาม แพ้หนึ่งสนาม แล้วก็ชนะอีกหนึ่งสนาม รวมกันผมชนะทั้งหมดสองสนามแล้ว ถ้าจบ turn เนี้ย จบ turn ที่เจ็ด ผมชนะก็คือจบแล้วครับ อันนี้ผมผ่านนะ เพราะว่าเราค่อนข้างจะได้เปรียบ ตอนนี้เรามีพลังคอร์สที่เจ็ดเนาะ ซึ่งการลงเนี่ยเราจะลงตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับ ก็จะพลังงานหมดเนาะ ดูความสามารถก่อน พลังการ์ดสุ่มหนึ่งใบที่คุณวางไปในโซนนี้จะเพิ่มขึ้นสาม วางไปเลยครับ ไงก็น่าจะชนะแหละ โอเคแล้วกดสิ้นสุดครับ ต้มสุ่มเพิ่มอีก โจมตีผมรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า อันนี้เพิ่มทีละหนึ่ง เท่ากับ สิบเจ็ด สามเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า เท่ากับผมชนะสองสนามก็จะชนะไปครับ ระบบการเล่นนี่ไม่ได้ซับซ้อนครับ ค่อนข้างเข้าใจง่ายเลย เราเราชนะเสร็จแล้วก็จะได้ค่าประสบการณ์เนาะ แล้วก็กดออกได้เลยครับ แล้วก็จะได้ค่าประสบการณ์ตรงนี้ เลเวลเราก็จะเพิ่มเป็นสี่เห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆคือยิ่งเล่นเยอะ เลเวลก็ยิ่งสูงครับ แล้วก็จะได้กล่อง ทุกหนึ่งเลเวลก็จะได้กล่องหนึ่งกล่องเนาะ อันนี้เปิดไม่ได้เพราะว่าต้องใช้กุญแจในการเปิดครับผม อันนี้ก็คือระบบเกมทั้งหมดครับ จริงๆก็คือขึ้นอยู่กับ deck ของเรานะว่าเราจัด deck ไปแบบไหน ผมแนะนำให้เอาตัวละครที่มีประโยชน์เนี่ยเข้าไปเยอะตัวไหนที่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้เนี่ยก็ลบออก คิดว่าถ้าเป็นการ์ดหนึ่งดาว ผมแนะนำตัวนี้น่าจะดีครับเทียเนาะเพราะเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งหน่วยเมื่อจบแต่ละ turn อันนี้อาจจะเพิ่มไปสองใบก็ได้ครับ ถ้าเรามี แต่ถ้ามีเราก็ลองหา ซึ่งเราสามารถฟิลเตอร์ได้นะครับ ว่าเราจะเอาพลังงานเท่าไหร่เนาะ ค่าไล่เท่าไหร่ แล้วกดใช้ครับ ก็จะฟิลเตอร์เห็นไหมครับ แล้วก็จะเห็นการ์ดหนึ่งใบ ก็คือการ์ดที่ที่ลงใน turn แรกเนาะ หลังจากวางการ์ดนี้เพิ่มพลังการ์ดนั้นขึ้นหนึ่งใบต่อหน่วย แต่ละแต้มมานาที่เหลือของคู่ต่อสู้ อันนี้เพิ่มไปครับ โอเค ซึ่งเราสามารถจัด deck ได้เนี่ยทั้งหมด ห้า deck ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือน deck ที่เขาจับจัดมาจากตอนเริ่มเกมเนาะ ผมก็ใช้ deck แรกก็พอครับ ยิ่งว่าพวกนี้ยิ่ง deck เยอะเนี่ยก็ยิ่งดีครับ ยิ่งหลากหลายนะ แต่ว่าไว้หลังๆที่เรามีการ์ดเยอะค่อยจัดครับผม มา recap สั้นๆในสำหรับเกมตัว Tempest จริงๆผมคิดว่าเป็นเกมการ์ดที่เล่นได้ไวครับ เอฟเฟกต์เนี่ยอยู่ในกำลังดี ถ้าเล่นในมือถือเนี่ยผมคิดว่ามันลื่นแล้วก็ไม่กินแบตเล่นได้ยาวๆครับ ตัวเกมจบไวเนอะเท่ากับว่าไม่ได้กินเวลาเหมือนเกมการ์ดบางเกมหรือหลายๆเกมครับ น่าจะมีติดเครื่องไว้ครับผม แล้วระบบเกมเข้าใจง่าย กราฟิกหรือการ์ดตัวละครเนี่ย ต้องเรียกเลยว่าจะสวยเลยครับผม แนะนำให้ลองไปเล่นกันนะครับผม โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ